สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Monster Addict นะครับสำหรับ อี พี นี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปสอบถามผู้ที่ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเขามีรถในฝันสักหนึ่งคัน อย่างเช่นคันนี้หรือคันนี้นะครับเขาจะแต่งเพิ่มหรือขับเดิมๆผลจะออกมายังไง ไปติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับชื่อแป๊กครับผมจิรวัตร
คุณแป๊กนะครับ คุณแป๊กผมถามนิดนึงพอดีวันนี้มีคำถามเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ว่าถ้าคุณแป๊กเนี่ยมีรถในฝันสักคันอย่างเช่นคันนี้ก็ได้นะครับ
อ่าครับ
คุณแป๊กจะแต่งเพิ่มหรือว่าจะขับเดิมๆครับ
ถ้าเป็นคนเล่นมอไซค์มันก็ต้องแต่งอยู่แล้วครับ
ต้องแต่งใช่ไหมเพราะขับเดิมๆมันเดินดีกว่า
ใช่ครับต้องลงอยู่แล้ว นะ
ทำไมถึงต้องแต่งเพิ่ม สำหรับความคิดคุณแป๊ก
ก็ มันมันยังไม่สุดมั้งครับ
ยังไม่สุดใช่ไหมฮะ
แต่จริงๆเขาก็ให้มาดีแล้วแหละแต่เราก็อยากให้มันดีขึ้นอีก
อืม ถ้าอยากจะแต่งเนี่ยชิ้นแรกที่คุณแป๊กจะแต่งเลยคืออะไร
ก็ต้องเป็นชิ้นที่เห็นง่ายครับชุดบนก็ได้
อืมคือสังเกตได้ง่ายให้รู้เลยว่าเอ้ยรถเราเนี่ยไม่ใช่รถเดิมแล้วแต่งมาโอเค
ใช่ ใช่
โอเคครับไงขอบคุณมากครับคุณแป๊กครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่ออาร์มครับ
พี่อาร์มนะครับพี่อาร์มเอ่อพอดีผมมีคำถามนะครับเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ว่าถ้าพี่ซื้อรถในฝันสักหนึ่งคันแล้วพี่จะแต่งเพิ่มหรือว่าพี่จะขับเดิมๆครับ
ชอบขับเดิมๆมากกว่า
ขับเดิมๆทำไมถึงมีเหตุผลที่ชอบขับรถเดิมครับพี่
ชอบอะไรที่มันเดิมๆอ่ะไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเพิ่มเติม
อ๋อคือรู้สึกว่าเดิมๆก็โอเคอยู่แล้วแล้วเราก็เลือกรถที่เราชอบเลยประมาณนั้นใช่ไหมครับตอนนี้ก็พี่ก็ขับ
ใช่ โอเคอยู่แล้ว
bigbike อยู่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่นี้ก็แต่งแต่งบ้างไหมพี่
ไม่นะ
ไม่แต่งเลยคือเดิม
ใช่ถ้าไม่มีอะไรพังก็ไม่แต่ง
อ๋อ เน้นพังอย่างเดียวแล้วค่อยเปลี่ยนเนาะเราไม่แต่งเพิ่ม
ใช่ค่อยเปลี่ยน ครับ
โอเค แล้วถ้าสมมุติว่าพี่ต้องการจะอ่ะแต่งสักชิ้นหนึ่งพี่ว่าชิ้นแรกชิ้นแรกเลยที่พี่อยากจะแต่งคืออะไรครับ
สักชิ้นหนึ่ง สักชิ้นหนึ่ง ก็คงต้องเป็นท่อ
ท่อนะ
ใช่
ท่อเนี่ยเอาเน้นเสียงหรือว่าเน้นกำลังครับ
อยากได้ที่มันแน่นๆที่มันไม่แหลมเกินไปไม่รำคาญคนอื่นใช่
อืมเสียงแน่นๆ <laughs> แล้วก็ต้องผ่านด่านตรวจด้วยนะเพราะว่าตอนนี้กำลังเข้มงวดกันเลย
ใช่ ครับ
โอเคครับชิ้นแรกที่พี่เลือกเป็นท่อเนาะได้ครับยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่ยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยังไงครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เค เอฟ ซี Big C บุสว่างครับ
เออสสัมภาษณ์ได้ไปกี่คนแล้วครับ
สองคนท้วนโอ้โห
คนท้วนนะครับยังเหลือเท่าไหร่เอ่ย
ร้อนมากนึกอ่าสองคนเหลืออีกสี่คนนะครับ
สี่คน
ที่ต่อไปที่ต้องไปก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็โลตัสครับไม่รู้ว่าคนสั่งนี่เขาคิดยังไงครับให้ผมเลือกสถานที่แปลกๆแต่ไม่เป็นไรครับสู้ๆครับเต็มที่
ครับผมคนสั่งกับตัวเองอ่ะกล้าหรือเปล่า กล้าหรือเปล่าตัวเองอ่ะ
โดนท้าไปเสียเงินนะครับ
เออ
คำท้านี้จะรับหรือเปล่าว่ากันอีกที
โอเค
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอมครับ
คุณบอมนะครับคุณบอมพอดีวันนี้ผมมีคำถามครับว่า สมมติถ้าคุณบอมเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ในฝันหนึ่งคันได้ซื้อมาแล้วคุณบอมจะขับเดิมๆเลยหรือว่าจะแต่งเพิ่ม
แต่งเพิ่มครับ
แต่งเพิ่มแน่นอนนะครับผมแต่งเพิ่มเนี่ยคุณบอมคิดว่าชิ้นแรกเลยที่คุณบอมจะแต่งคือชิ้นไหนครับ
ล้อครับ
ล้อก่อนเลย แน่นอนเพราะว่าถ้าล้อเนี่ยอย่างน้อยก็คือคนเห็นชัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
คุณคุณบอมรู้จัก Ducati ไหมครับ
ปกติ
อ่า
อย่างนี้ผมไม่ค่อยเล่น
เอาไม่ค่อยเคยเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็เคยได้ยินอยู่บ้าง
ใช่ครับ
คุณบอมเห็นอย่างเงี้ยคือเขาแต่งกันมาเยอะๆมากเลยคุณบอมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคนที่แบบเฮ้ยชอบแต่งรถเป็นชีวิตจิตใจเลย แต่งจนแบบไม่ไม่ไม่ต้องกินข้าวก็ได้อะคือเอาตังค์มาแต่งรถอันนี้เรามีความเห็นยังไงบ้าง
ก็คือมันก็แล้วแต่ความคิดคนนะพี่
อ่า
บางคนมันรักมันก็แต่งไปอ่ะ
ใช่ไหมครับ
มันแต่งจนไม่มีจะกินอ่ะ
<laughs> ก็คือเขาชอบเขาก็ลงทำไปเพราะมีความสุขตรงนั้นนะนะ
ใช่ เขามีความสุขในสิ่งที่เขาทำรถของเขาไงพี่
เออแล้วก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนเงินใครด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคไงขอบคุณคุณบอมมากนะครับ
ครับผม
ครับผมครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพุทธครับ
วุฒิ
ครับผม
คุณวุฒิอ่าผมถามนิดนึงว่าสมมติว่าถ้ามีรถในฝันสักหนึ่งคันเนี่ยอย่าง bigbike คันข้างหลังนี้ก็ได้ คุณชอบจะแต่งเพิ่มหรือว่าจะขับเดิมๆครับ
ถ้ามีก็แต่งเพิ่ม
แต่งเพิ่มอยู่แล้วใช่ไหม
เอา
แล้วถ้าแต่งเพิ่มมาชิ้นแรกอยากจะแต่งอะไรก่อนเลย
ชิ้นแรกเหรอ ก็ชอบ
ท่อทำไมถึงเลือกท่อครับ
อืมชอบพ่อแต่งมันฝัน
เสียงนะเรื่องเรื่องเสียงอะไรด้วยเออแล้ววุฒิคิดยังไงกับคนที่แต่งรถแบบเป็นชีวิตจิตใจเลย แต่งจนแบบไม่มีจะแดกแล้วอ่ะคิดยังไง
ไม่ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็โอเคเขาไม่ได้เดือดทำใครเดือดร้อนใช่ไหม
ครับ ใช่
เพราะเราก็ชอบเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับโอเคไม่เป็นไรไงรบกวนแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
จ๊อบครับผม
จ๊อบจ๊อบผมถามนิดนึงพอดีวันนี้ผมจะถามว่าสมมติถ้าจ๊อบซื้อรถมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งรถในฝันเลยนะ จ๊อบจะแต่งเพิ่มหรือว่าจ๊อบจะขับเดิมๆเพิ่มแต่งเพิ่มถ้าชิ้นแรกที่จ๊อบอยากจะแต่งเพิ่มเนี่ยจ๊อบคิดว่าจ๊อบจะแต่งอะไรก่อน
แต่งเพิ่มครับ อยากได้เป็นพวกปั๊มปั๊มรอยอิตาลี
ปั๊มลอยอิตาลีก่อน เพราะอะไรถึงต้องเป็นปั๊มลอยอิตาลี
มันก็เหมือนขับรถมันก็เหมือนกับพวกมีรองเท้าเนาะพี่
อ่า
พวกชุดหน้าก็เหมือนกับพวกรองเท้าให้ใส่ให้ดูแบบดูสวยขึ้นอะไร
สวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย
ครับ ใช่ครับเป็นพวกอ c เซสซอรี่พวกความปลอดภัยด้วย
อืมอย่างจ๊อบรู้จัก Ducati ไหมครับ
ครับผม
รู้จักใช่ไหมถ้าสมมติว่าจะซื้อ bigbike สักคันเนี่ยจ๊อบคิดว่าจ๊อบมองรถคันไหนไว้ณตอนนี้
มอง อาร์ วัน เอ็ม ไว้
อาร์ วัน เอ็ม ถ้าเอา อาร์ วัน เอ็ม เนี่ยเห็นว่าเป็นตัวแต่งสุดๆแล้วจะแต่งเพิ่มไหม
มันการแต่งรถมันไม่มีคำว่าสุดอะพี่
น่าใช่ไหม
มันมีของใหม่เข้ามาเรื่อยๆครับเป็นลูกเล่น
อ่าแล้วคิดยังไงกับพวกที่แบบเฮ้ยแต่งรถเป็นชีวิตจิตใจเลยแต่งจนไม่มีจะแดกละ คิดยังไงกับเขาคนพวกนี้
มันมันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะพี่อย่างพระเครื่องเงี้ยองค์เป็นสิบล้านถ้า
อืม ใช่ไหม
คนไม่ชอบมันก็มองเป็นธุลีดินปกติ
ครับ
อันนี้ก็เป็นคุณค่าทางจิตใจเราเงินเราหาด้วยตัวเองเราภูมิใจนะครับ
อ่า อืมโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับจ๊อบผมครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
ครับสวัสดีครับพี่เบิ้มครับ
พี่เบิ้มนะครับโอเคเบิ้มผมถามนิดนึงว่าพี่เบิ้มรู้จักมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ
ครับผม
Ducati ไหมครับ
ครับครับ
รู้จักครับโอเคพี่เบิ้มมีมอเตอร์ไซค์ในฝันไหมแบบว่าสักคันหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าจะซื้อซื้อยี่ห้ออะไร
ครับก็ฝันอยากได้ยามาฮ่าอยู่อาร์
อ่า
สี่ร้อยอยู่ครับ
อาร์ สี่ร้อยนะพี่
ครับผมครับผม
สมมติว่าพี่ได้รถในฝันมาแล้วเนี่ยพี่ว่าพี่จะแต่งเพิ่มเลยหรือว่าจะขับแค่เดิมๆพอละ
ผม ชอบเดิมๆมากกว่าครับอืมอนาคตก็ดีครับถ้าเดิม
ชอบเดิมๆอ่าก็คือว่าเก็บไว้เป็นแบบรูปทรงของมันแล้วก็เป็นรูปแบบของมันเดิมๆ
ๆครับ ครับครับครับ
ใช้ได้ยาวๆมัน
ใช้ได้ยาว
โอเคพี่เบิ้มคิดยังไงกับคนที่แบบชอบแต่งรถอะแบบว่าแต่งใส่นู่นใส่นี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแต่งจนแบบ ไม่ไม่มีข้าวจะกินก็ได้แต่ขอให้ได้แต่งรถอย่างเงี้ยพี่พี่คิดยังไง
มันไปตามอายุครับน่าจะไปตามอายุเขา
ไปตามอายุ อ๋ออย่างพี่เองพี่ก็เคยเคยมาแต่งมาก่อน
เออ ครับครับมันผ่านตรงนั้นมาแล้วไง พอผ่านตรงนั้นมาแล้วมันจะได้รู้มันรู้
แต่งแล้วรู้แล้วพอละ
ว่าเอ่อว่าแต่งยังไงไปยังไงก็ มันก็สู้เดิมๆไม่ได้
<laughs> สุดท้ายต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับผม
พออายุมาถึงจุดหนึ่งนะพี่
ครับ ครับ คนจะซื้อก็เขาก็ต้องถามหาของเก่าเราอีกเออ
อ่า ราคาของเดิม
ของเดิมๆอยู่ไหมพี่ก็จะถามอย่างนี้ทันที
อ่าอยากได้ของเดิมอยากได้รถเดิม
อยากได้ของเดิมๆครับผม
เวลาขายต่อก็ขายยากใช่ไหมถ้าแต่ง
ขายขายยากครับถ้าแต่งราคาไม่คนละทางกันเลย
โอเคเข้าใจได้โอเคครับพี่เบิ้มไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
คืออะไรครับ
ซื้อของฝากให้กับตากล้องครับ กับคนละครับ แต่ว่าไม่ขายนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องขายหลังห้าโมง
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เรียบร้อยไปแล้วครับฝนตกด้วยอะไรด้วยแต่ก็ทุกคนก็ร่วมมือดีแล้วก็ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมาบางคนก็ชอบแต่งบางคนก็ไม่ชอบแต่งบางคนก็ไม่รู้ไม่คิดไม่ออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ไม่เป็นไรแต่ถือว่าวันนี้ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับต้องขอบคุณด้วยที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกัน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องไปติดตามกันเลยครับ